เนี่ย อุ้ยฮันนิบาลเมบรี ลายเซ็นหรือรันเนี่ยขอดูก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ผมบอกแล้วลายเซ็นเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยลายเซ็น Cole Palmer แน่เลยเห็นมือมาอย่างงี้ ล่อแดงแป๊ดเลยใช่ไหมอุ้ยทำไมวันนี้ชอบชนแต่กล้องวะ ใส่ของจะดีดูกล้องเพี้ยนเลย ล่อแดงแป๊ดเลย อ่ะเดี๋ยว list EPL แล้วกันไม่รู้เต็มเปล่า list จะรอไว้เลยแล้วกัน EPL 1ซิงเกิล สักหนึ่งบทเพลง EPL อยู่ไหนวะ มีมวยปั้มด้วยนะใครสนใจไปเล่นได้นะแต่กล่องนี้จริงๆผมซื้อมาเก็บนะผมไม่ได้ซื้อ มา break นะครับ แต่ก็แบบอยากลองแกะดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมมีอีก ไม่ต้องกลัวผมมีอีก กล่องไอ้มวยปั้มอ่ะผมมี เก็บไว้มันเป็นรุ่นแรกด้วยของมวยปั้มนะครับเป็นรุ่นแรกที่เป็นปีซึมของมวยปั้มแล้วก็มีตำนานเยอะมากแล้วก็ มี2ลายเซ็น ต่อ1กล่อง225เป็น random แล้วกันเนาะ random เดี๋ยว ดาฟเดี๋ยวแม่จะหลับเอา random 690นะครับ690 random EPL 1กล่อง690 255นะครับ break 255 EPL ไปจองกันได้ นะฮะกล่องมา เป็นกล่องมวยปั้มที่รุ่นแรกเลยรับรองเลยว่า ผมว่านันเลยว่ากล่องนี้ราคาสิ้นปีหรือไม่ก็กล่องรุ่นใหม่มากล่องนี้แม่งแพงแน่นอน แล้วมันการตี1เคสต่อ1การตี1เคสต่อ1ต่อ1มันการันตี CB ด้วยนะครับถ้ายกสมมติยกเคสมาเราได้แน่นอน CB ละ1ใบ มันการันตีแน่นอนจักรวาลขึ้นมาโอเคขอฮิตนะครับ อ่ะผมโพสต์ไปแล้วนะสำหรับปีซึม EPL นะครับเบสที่255นะครับ อ่ะ1กล่องผม list ไปแล้วลองไปลุยกันได้นะจองกันได้ เผื่อเต็มจะได้ไหลต่อเลย อันนี้ Topps ก่อนนะครับ Topps ก่อนนะ <coughs> มาลุย ชุบชุบชุบอุ้ยกาบี้มาโอ้โหบาซ่าคุ้มแล้ว บาซ่าคุ้มแล้วนะใบนี้น่าจะ300-400แล้วนะใบนี้ น่าจะ300-400แล้วกาบี้ คุณจักรวาล คุณจักรวาล ผมมีใบนี้เป็น one edition แล้วก็เป็น Star Ball ด้วยนะเดี๋ยวผมจะส่งเกรดด้วยไอใบกาบี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงทุนกับมันดูตัวเนี้ยว่ามันเป็นยังไงนะครับเนี่ยตัวเนี้ย อายุ17เอง ได้เล่น ทีมใหญ่ด้วยลงตัวจริง บาซ่าด้วย เล่น สเปนด้วยมีอะไรวะทีมชาติด้วยนะครับ ก็ได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่ อ่ะ Star Ball ทำไมเหมือนกล้องไม่ค่อยชัดเลยหรือว่าเน็ตมันเบลอ มี insert นะครับเหมือนจะเป็นปารีสนะ insert เกตปุ๊บขาหักปั๊บ <laughs> เกตปุ๊บเตะเมียปั๊บเฮ้ยมีเมียยังวะ17อ่ะ Star Ball อ่ะลองดูฮะต้องลองดูต้องลองเสี่ยง แต่การ์ดมันแพงมากเลย อ่ะอย่างเดี๋ยวไปทีละ6ซองแล้วกัน กล่องนี้น่าจะมีเซนริเวอร์นะหรือเปล่าวะ กล่องนี้การันตีลายเซ็นไหมครับไม่การันตีครับผมไม่การันตีครับ ไม่การันตีเซ็นเลยก็ถ้าเกิดตามราคากล่องอ่ะคือกล่องนี้ไม่การันตีลายเซ็นแต่มันก็ไม่ได้ออกยากนะมันก็ออกง่ายนะครับ ถ้าวัดกันตามราคากล่องก็ กล่องนี้อุ้ยเคอร์ติสโจน กล่องนี้ถ้าวัดตาม spot 20 spot นะ มันจะตกอยู่ประมาณ490อ่ะซึ่งราคา break 490เนี่ยเป็นกล่องที่ ไม่การันตีลายเซ็นอยู่แล้ว นะครับประมาณนี้ แต่ก็ออกอยู่ ออกง่ายอยู่เหมือนกันผมว่าออกง่ายนะสำหรับผม เพราะเผื่อนี่ก็มีลายเซ็นอีกคาร์ลอส Star Ball นะครับ เซบีย่ามาดริดเซบีย่าคุณนิวนะของคุณนิว แล้วก็เนมา การ์ดนี้เอ้ยอีเลนก้าออกนะอีเลนก้าออกยากนะครับ การ์ดนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ one edition นะครับคุณทัศสิทธิ์เหมือนกันเลยแต่ไม่มี1 edition ตรงนี้เฉย Star Ball ไลซิป เชลเลอร์ดัมลูกากู เคอร์ติสโจน เอ็นเมชา หลุยส์โซเลส จะไม่มี one edition ตรงการ์ดเฉยๆ แล้วก็ insert ที่มากับกล่องนี้ก็จะมี Future Star แล้วก็มี insert แบบใหม่ๆอ่ะก็สวยดี นะครับ แต่ใบ run เนี่ยผมเห็นเนี่ยสูงมากเลย การันตีใบ run นะ สูงมากเลย 200 กว่า 200 300 เลยอะใบ run Future Star แล้วก็ลายเซ็นน่ะ กล่องนี้คือโคตรลุ้นเลยนะครับลายเซ็นดีหลายตัวเลย มีอีเลนกาเฮ้ยอะไรดำๆเนี่ยวันละวันเหรอ อะไรวะอ๋อไม่ใช่นะ ดูดิ โอ้ย เควินเดอะบอยแมนซิตี้ เควินเดอะบอย มีอีเลนกามี ronaldo มีเปรดี้เลวาน มีฮันนิบาลเมบี้ ลายเซ็นดีเยอะเลยนะครับ Cole Palmer อะไรพวกเนี้ย นะฮาแลนด์ก็มี นะครับ มีเยอะ มีลายเซ็นดีเยอะเลยกล่องเนี้ย ลายเซ็น RC ตัวแรกด้วย พวก ฮันนิบาลเมบี้ พวกอีเลนกาเนี่ย นะครับ มา เจ้าฟิลิก ริเวอร์ล่ะ <laughs> ไม่อยากพูดริเวอร์เลย <laughs> ริเวอร์น่าจะมีมั้งนะ มั้งนะครับ มั้งนะ น่าจะมีมั้งริเวอร์ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เบรก2 5ปิดซึมนะครับ ไปจองกันได้นะครับ ไม่รู้เต็มหรือยัง น่าจะยังแหละ ไม่เห็นมีอะไรเด้งมาเลย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คูรูเซฟสกี้เหรอ ไม่ใช่นะ มอสคอส โอ้โห การผ่านบอลมากที่สุดเหรอ โอ้ย ครอสเข้าไป การเปิดบอลนะครับ 11.8 มีเฮนโดใช่ไหม ผมได้ทีมอะไรอ่านไม่ออก คุณสิทธิศักดิ์ ได้อินเตอร์ วัดวอกวัดวัว อินเตอร์ครับ อินเตอร์ อินเตอร์ครับ อินเตอร์มิลานอ่ะ อินเตอร์มิลานนะครับ นี่ไง อินเตอร์มิลาน นี่ใบนี้เลย มาดูกันมีใครบ้าง ดีอาร์โรมาริชาร์ด อาเกโร เอ็นเมชา ดอนนารุม่า เควินเดอะบอย คาเรมเบนเซม่า เนี่ย อินเตอร์มิลาน ฟาติ สตาร์บอลนะ สปาร์ต้า ไคฮาวเวต ทิโก้ โทมัส มีสตาร์บอล จอร์แดน เฮนเดอร์สัน อ้าว สตาร์บอลเป็นแมนยู ยังจะมาหลอกหลอนกล่องนี้อีกเหรอ <laughs> อ่ะ ไป สตาร์บอล สตาร์บอลแมนยูของใครนะ ลืมนะ ของคุณจักรวาลอ่ะ คุณจักรวาลได้แมนยูนะ เจ้าฟิลิก ฮาแลนด์ โทมัสบูลเลอร์ insert ดอกบุญมาเลน่า อัลฟอนโซ ดาวี เนี่ยพวก RC พวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยดูนะ ซัมเมอร์นี้ได้เปลี่ยน ทีมกันเยอะแน่ มูเรลนอยเออร์ บาเยิร์นนะครับ ยูซุเดเมีย เนี่ยยูซุเดเมียแม่งพอผมดูมันเล่นนะ เป็นตัวเดียวเลยที่ผมดูแล้วแบบ อึดอัด เหมือนจะเก่งแต่ก็แบบนิดนึงอ่ะ นิดนึงจริง จอห์นสโตน ต้องฝึกอีกนิดนึง โอ้ยไลอันกาเฟนเบิร์กครับ อาแจก กับขับรถนะ คุณปฐมพรได้ไลอันกาเฟนเบิร์ก เดี๋ยวปีซึมรอเลยนะครับ ไปจองกันได้เลย น่าจะยังไม่เต็มหรอก มั้ง น่าจะยังไม่เต็ม มั้งนะ กราบี้ base card ถ้าเป็น one edition นี่หลักพันนะครับ หลักพัน อีกสองกล่องสองกล่องสุดท้ายอะไรรันยังไม่ออกเลยว่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาดูมาเชียร์กันหน่อยวันนี้ เหมือนเงียบๆกันไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนผมคุยอยู่คนเดียวตั้งนานนะ <laughs> เหมือนคุยอยู่คนเดียวตั้งนานแล้ววันนี้ ไม่มีใครเลย น่าจะลง break เพจอื่นกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวทำไมจอผมมันเบลอวะ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่เบลอแล้วมั้ง โอเค วัตฟอร์ดยังจะมาหลอกหลอนอีกเหรอ <laughs> อ่ะ ซาโบ อุ้ยแต่ break ที่แล้วปีซึมเราโคตรโหดเลยนะ ลีเนเกอร์ แล้วก็ อันเนี้ยโรบินฟานเบอร์ซี ถือว่าโหดเอาเรื่องเลย อ้าวรันมาแล้วหรือลายเซ็นวะ เอ้ย อันนี้แหละที่แม่งชอบเป็นลายเซ็น อ่ะ อินเตอร์มิลาน เมื่อกี้เปิดแบบนี้แม่งมีลายเซ็นนะ จริง อ่ะ ไม่เซ็นนะ ไม่เซ็นนะ แล้วเป็น ใครวะ คอนเซเซานะครับ รัน อุ้ย รันต่ำโปโต้ เฮ้ย คุณเจนสิทธิ์รันต่ำใบแรกเลยนะเนี่ย ใบอื่นแม่งรันไปไหนไม่รู้อะรันมั่วซั่วไปหมดเลยอะ รันไปไหนไม่รู้อะ200 300เนี่ย ฟอยมา โอ้ยฟอยโหผมอยากเอาตรงนะ ผมอยากเปิดฟอยมากเลยอะ ผมอยากเปิดฟอยมากๆเลย แต่ฟอยไม่มา ทุกคน เก็บกาบี้ไปก่อนแล้วกัน เก็บเคอร์ติสโจน ฟอยไม่มาเลยครับ ผมว่าน่าจะนะ วันศุกร์เสาร์เลยอะศุกร์เสาร์เลยหรือมาไวกว่านี้เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ อ้าว สลิปหมด ผมอยากเปิดฟอยล์มากอยาก list ฟอยล์ปิกทีมให้เลย แต่มันไม่มานะครับมันไม่มา คือรอบนี้ผมโดน ไอ้นี่เลยอ่ะผมโดนด่านตรวจเลยอ่ะ เอาตรง break ที่จะมา break กันเนี่ยหลังๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น topps เนี่ยหรือ merlin ที่จะมาเนี่ยนะ เอาตรงไม่คุ้มกล่องเลยอ่ะเอาจริง ไม่คุ้มกล่องเลย ใช่รอ break ฟอยล์อยู่ใช่ครับ มาแน่นอนครับแต่ว่ามันมาคือมาแน่นอนแหละมาแล้วแต่ว่าเนี่ยแหละกำลังเคลียร์เนี่ยผมเพิ่งไปเคลียร์ topps มาก็คือตัวเนี้ยผมไปเคลียร์มาเมื่อวันจันทร์แล้วก็เมื่อวานไปเคลียร์ merlin มานะครับ merlin แล้วเหมือนเขาจะทำอะไรระบบใหม่ไม่รู้อ่ะผม ไม่รู้นะผมก็เลยไปเคลียร์มา มี merlin อ่ะกำลังออกมาแล้วก็ชุดที่ผมจอง ปีซึมไว้ปีซึมธรรมดานะตั้งแต่สงกรานต์เลยชุดนั้นน่าจะ8กล่องอ่ะคือติดมาไม่ได้เลยแล้วชุดพวกนี้คือเป็นไม่ได้ชุดที่ผมจองนะ เป็นชุดที่ผมไปเอามาจาก เพจเพื่อนบ้านอะไรพวกเนี้ยพวกเพจพี่เพื่อนพี่อ้ำอะไรพวกเนี้ย แค่นั้นเองคือแบบไปหยิบมาก่อนอะราคาก็ไม่ได้ถูกเลยเพราะว่าเขาก็ต้องมีกำไรอีกทีนึงของเขาเนาะอ่ะไฟโอวิอาร่านะครับสตาร์บอล คือเอามาเล่นกันก่อนนะครับพี่ก็สั่ง เป็นหมื่นๆกล่องก็ได้ <laughs> แต่ว่าโดนเพราะว่าสั่งเยอะจริงๆ เพราะแต่ก่อนสั่งไม่เยอะไง ก็กลัวว่าแบบบางทีมัน อยากได้มาทีเดียวไงมันไม่อยากรอนานไงบางที คือผมปรึกษากับคนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกว่ามันเยอะเกินด้วยจริงมันเยอะผิดตาเกิน เขาก็เลย จริงๆมันไม่โดนหรอกแต่เขาสุ่มตรวจมันก็เลยโดน แม่งสุ่มยังไงไม่รู้โดนกูทุกลังทุกดอก <laughs> กูว่ามึงไม่ได้สุ่มแล้วแหละไอ้สัสเอ้ย <laughs> บราวเด้อันเดียโอโม ยังไงก็อย่าลืมนะแล้วกันนะฮะ break หลังๆนี่บอกเลยกำไรไม่มีละ ต้องแล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วยนะขึ้นราคาไม่ได้ด้วย เพราะมันไม่ได้ความผิดของใคร <laughs> มา เอ้ยเรามาถึงเกาะกองสุดท้ายแล้วนะ6ซองสุดท้ายแล้วนะครับลานออก1เอง ลานออกไป1วันออฟวันมาหน่อย วันออฟวันมาหน่อยนะสตาร์โบร ปิดซึมเต็มหรือยังไม่รู้นะครับไปจองกันได้นะครับไม่รู้เต็มหรือยัง อุ้ยนี่ไงมาอีกแล้วรันหรือลายเซ็นวะ เนี่ยอุ้ยแฮนนิบาลเมบรี ลายเซ็นหรือรันเนี่ยขอดูก่อนนะ เฮ้ยนี่ไงผมบอกแล้วลายเซ็นเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยลายเซ็น Cole Palmer แน่เลยเห็นมือมาอย่างงี้ลายเซ็น Cole Palmer เหลี่ยมดีแลบเฮ้ยผมบอกแล้วว่ากล่องนี้มันออกลายเซ็นง่ายมันไม่ได้ยากผมบอกแล้ว ผมถึงบอกไงว่ามันอยากให้เล่นกันแล้ว RC มันเยอะ อยากให้เล่นกันแล้ว RC มันเยอะแล้วก็นี่สีส้มแต่มันรันสูงอะกล่องเนี้ยรันต่ำแม่งไม่ค่อยมี เห็นไหมผมบอกแล้ว บอกไม่เชื่อเป็นไง จบ เนี่ย เป็นไง เซิร์ชจีดาบี้ไรนกาเฟนเบิร์ด รู ronaldo ใบสองใบแล้วนะเนี่ยเพิ่งออก แต่ริเวอร์ไม่ได้ <laughs> ผมรัวเลยแล้วกันเฮ้ยแต่มืออย่างนี้นี่น่าจะเป็น Cole Palmer ป่าวะ แมนเอาแมนซีของใครก่อน เฮ้ยคุณปริญญาผมว่าแมนซีแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าใคร อัลฟอนโซดาวีนะครับ250บาเยิร์นมิวนิก ผมบอกเลยลายเซ็นมันออกดีมันออกง่าย มันไม่ยาก แล้วก็ยิ่งมาเปิดกับผมด้วยนะก็แบบแหมมือทองอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ออกโหดๆอยู่แล้ว คาวานี่อิบรา ผมเดาว่าปอโต้ <laughs> เฮ้ยหรือตัวนี้วะ มือมันอย่างนี้เลยนะมือนี่เนี่ยเมื่อกี้คืออย่างนี้ไง เมื่อกี้คืออย่างนี้ไงอ๋อเห็นมือมันอยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่เหลี่ยมว่ะไม่ใช่เหลี่ยมดีแลบว่ะ ไม่ใช่ว่ะสงสัยจะเป็น Cole Palmer อุ้ยลายเซ็นอุ้ย Cole Palmer มึงเอ้ยลายเซ็นแรกด้วยมึงเอ้ย แพงสัตว์เลย บอกเลย ของดี โอ้โหถ้าเป็น Cole Palmer นะ ของดีสัตว์เลย เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะเยอะ การ์ดแต่การ์ดมันเยอะจริงนะแล้วก็ ผมว่ายากที่จะสูญใบเพราะการ์ดมันเยอะ แล้ว sport ทำ15 sport เนี่ย มันมีทีมเล็กรวมกับทีมใหญ่มันก็เลยศูนย์ใบยาก อีแลนก้ามานะครับ อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วเฮ้ยแล้วรันแม่งมีใบเดียวอ๋อสองใบอ๋อสองใบเปลดี้นะเอาบาซ่ามา ขอให้เป็นสเตอร์ลิงเออว่ะมีด้วยเหรอมีเลเซนเตอร์ลิงด้วยเหรอ เฮ้ยโหดว่ะกล่องเนี้ยบอกเลยผมบอกแล้วว่ากล่องนี้มีเลเซนโหดอีแลนก้ายังอยู่ลายเซนอีแลนก้า ronaldo ยังอยู่ฮาแลนด์เปลดี้ยังอยู่ เนี่ยอยู่ในนี้แหละ ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วมา ขอให้เป็นตัวดีๆเนี่ยมันแมนซีชัวร์นะผมว่า เนี่ยเฮ้ยหรือแจ็คกิลลิตวะมันมีลายเซ็นแจ็คกิลลิตปะวะ อ่ะลายเซ็นใครก่อนเฮ้ยชัวร์ Cole Palmer แท็กคุณเอิร์ธเลยแท็กคุณเอิร์ธเลยพาเมอร์ชัวร์อย่างงี้ชัวร์ โอ้เป็นอื่นใดไม่ได้เป็นอื่นใดไม่ได้ เป็นอื่นใดไม่ได้ ชัวร์ ปุ๊บเรียบร้อย Cole Palmer โอ้ ไม่ลันนะ โอ้โห โหดว่ะ เฮ้ย บูม ขอบคุณครับนี่ไงผมบอกแล้วกล่องนี้มันน่าเล่น